สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวจิรนันท์แถวเพีย เลขที่ ยี่สิบเอ็ด ค่ะ วันนี้จะมาอธิบายข้อที่ สิบห้า ค่ะ ค่าของ ยี่สิบสี่ บวก ห้า ไอ บวกด้วย สอง บวก ห้า ไอ ส่วนด้วย ห้า ลบ สอง ไอ ยกกำลังสอง เท่ากับเท่าใดนะคะ ก่อนอื่นนะคะ จะเริ่มจากการเศษส่วนก่อน เพราะว่าตอนนี้นะคะ ส่วนเป็นจำนวนเชิงซ้อนค่ะ แล้วก็จะคูณด้วยตัวประกอบร่วมเชิงซ้อนของส่วนคือ ห้า บวก สอง ไอ นะคะ ก็จะเป็น สอง บวก ห้า ไอ ส่วน ห้า ลบ สอง ไอ นะคะ คูณด้วย สอง บวก ห้า ไอ นะคะ ลบ สอง ไอ คูณด้วย ห้า บวก สอง ไอ ค่ะ ส่วนด้วย ห้า บวก สอง ไอ ค่ะ นะคะ คูณที่เศษและส่วนและลดรูปนะคะ ก็จะเป็น สอง บวก ห้า ไอ คูณ ห้า บวก สอง ไอ ค่ะ จะได้เป็น สิบ บวก สี่ ไอ บวก ยี่สิบห้า ไอ บวก สิบ ไอ ยกกำลังสองค่ะ ห้า ลบ สอง ไอ คูณด้วย ห้า บวก สอง ไอ เท่ากับ ยี่สิบห้า ลบ วงเล็บ สอง ไอ ยกกำลังสอง จะเท่ากับ ยี่สิบเก้า ค่ะ เมื่อได้อย่างนี้นะคะ เศษส่วนนี้นะคะจะมีค่าเท่ากับ i ค่ะ สอง บวก ห้า ไอ ส่วนด้วย ห้า ลบ สอง ไอ จะเท่ากับ i ค่ะ จากนั้นนะคะเราจะนำไปยกกำลังสองค่ะ ก็จะเป็น สอง ส่วน สอง บวก ห้า ไอ ส่วนด้วย ห้า ลบ สอง ไอ ยกกำลังสองนะคะ จะเท่ากับ i ยกกำลังสอง เท่ากับลบหนึ่งค่ะ ใช่ไหมคะ สุดท้ายนะคะ เราจะนำไปบวกกับ ยี่สิบสี่ บวก ห้า ไอ นะคะ ก็จะเป็น ยี่สิบสี่ บวก ห้า ไอ บวก วงเล็บลบหนึ่งค่ะ เท่ากับ ยี่สิบ จะได้เท่ากับ ยี่สิบสาม บวก ห้า ไอ ค่ะ คำตอบข้อนี้ก็คือ ข้อขอไข่นะคะ ยี่สิบสาม บวก ห้า ไอ ค่ะ